สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาตลาดหนามแดงกันนะคะ มาดูกันเลยว่ามีอะไรขายมั่งนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะ ก็จะมีเป็ดเยอะแยะเลยนะคะ มีหัวหมูด้วยนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นไก่นะคะ เป็นไก่ต้มไก่นึ่งนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันศาสตร์จีนค่ะ เราก็จะมาถ่ายทำให้ดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาได้นะคะ ที่ตลาดหนามแดงค่ะ อยู่ในตลาดสดนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
เนี่ย
เขามาเอามาจากไหนอะพี่
โอ้ยบ่อปลา
อืม
เนี่ยขายของปลอดสาร มาจากบ่อปลา
แม่ค้าบอกว่ามาจากบ่อปลานะคะ
จ้านี่กล้วยก็บ่อปลาทางนั้นที่ขายของบ้านเรา
ปลาสลิดปลาสลิดขายไงคะแม่ค้า
240 280
มี240มี280นะคะ
จ้า
พิกัดอยู่ที่
ขายมา30 กว่าปีแล้วเนี่ย
ทางเข้าวัดหนามแดงนะคะ ขายทุกเช้าเลยค่ะ
จ้า
แม่ค้าพี่เขาบอกว่าขายมา
30 กว่าปี
30 กว่าปีแล้วค่ะ อยู่มุมนี้มุมเดิมนะคะ
ขนมอะไรไปซื้อขนมอะไร
โลเท่าไหร่คะพี่เนี่ย
ไหนอ่ะ
ปลา
24 28 25 150
อืม
โลสาม
โอ้ยเยอะไปเปล่า
230
200
ฉันก็ขาดทุนจะจ่ายเงินเข้าไปแล้ว
ใช่เท่าไหร่อะอุ้ยเยอะไป
200
อีกร้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมแล้วก็หัวหอมค่ะ กระเทียมที่เป็นหัวก็มีด้วยนะคะ มีหลากหลายมากเลยค่ะ นะคะ มีหัวหอม มีกระเทียม มีหอมแขกด้วยนะคะ
เอากระเทียมครึ่งโลจ้ะ
ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆนะคะ มะนาวปั้นค่ะ10 ลูก15 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นร้านขายไข่นะคะ ไข่ก็จะมีทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่นะคะ ไข่เป็ด 10 ใบ50 บาทนะคะ ไข่เบอร์1จะ44 บาทค่ะ ขายถูกมากเลยค่ะ เพื่อนๆ ถ้าเข้ามาก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ร้านขายไข่ใน ตลาดหนามแดงค่ะ ก็จะมีปลาร้าขายด้วยนะคะ
ไม่เป็นไร
อันนี้คือขนมจีนที่มันไหลออกมา มันก็จะประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนทำ น่าดูมากเลยค่ะ นะคะ เราก็เพิ่งเคยเห็นว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ต้องเป็นแบบว่าธุรกิจ ที่โอเคแน่นอนเลยค่ะ นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเห็น ก็ดูได้เลยนะคะ พอเสร็จจาก เครื่องมันไหลออกมาแล้วนะคะ ก็จะเอามาใส่น้ำแบบนี้นะคะ ก็จะทำแบบนี้ค่ะ เพื่อที่เอาไปชั่งกิโลนะคะ ดูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี้เราจะพามาดูการทำขนมจีนขายนะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่จะชั่งเป็นกิโลนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ พอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่าทานไหมคะ สะอาดมากเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นร้านขายขนมหวานนะคะ ขนมหวานก็จะขายหลายอย่างค่ะ มีทั้ง ฝอยทอง ทองหยิบทองหยอด มีทุกอย่างเลยนะคะ ขนมแบบไทยๆนะคะ แล้วก็มีโรตีสายไหมด้วยค่ะ แป้งสดค่ะ โรตีสายไหมทำสดๆเลยนะคะ ขายวันต่อวันเลยค่ะ ทำสดๆอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตลาดหนามแดงนะคะ มาอุดหนุนได้เลยค่ะ ค่ะร้านต่อไปก็จะเป็น โรตีนสายไหมนะคะ โรตีนสายไหมทำสดๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีขนม หวานแบบไทยๆด้วยนะคะ มีฝอยทองทองหยิบทองหยอดมีทุกอย่างเลยค่ะ อยู่ที่ตลาดหนามแดงนะคะ ดูสวยงามมากเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นร้านขายขนมนะคะจะมีทั้งขนมเข่งขนมเทียนนะคะ มีเยอะแยะเลยค่ะ มีทั้งขนมถ้วยฟูนะคะ พิกัดอยู่หน้าตลาดหนามแดงนะคะเพื่อนๆถ้าจะมาอุดหนุนก็มาได้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะพาไปดูร้านอื่นด้วยนะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นร้านขายดอกไม้นะคะ ร้านขายดอกไม้ก็จะมีหลายอย่างนะคะ มีทั้งจัดไว้เป็นแบบนี้ก็มีนะคะ ดอกกุหลาบสวยๆเลยค่ะ อันนี้ก็พวงมาลัยดาวเรืองนะคะ
40จ่ายนี่5 ดอกเนาะ50จ่ายนี่
ดอกไม้สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ